เกิดซ้อนว่ะ เกิดซ้อนว่ะเตียว
เด็กโรงเรียนวัดกูว่าตายตายง่ายนะเมื่อกี้ ดูจากคนเล่นก็น่าจะตายง่ายนะ
มึงอะ
กูอะถึกทน
เพอเจอร์ สามเก้า
โปรเทคกูอย่างนานอะดูดูอยู่บนหินน่ะโอ้โหเพิ่งบนหินได้ทำได้ป่ะ
ก็ก็นานกว่า
หมดไอสัตว์หมดเด้ไอ้เหี้ยไก่เหี้ย
กูพับจอเล่นเฟซตั้งนานไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกูก็พับเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
กูเห็นลงเซิร์ฟแล้วก็วิ่งกันมาเลยออกตัวยังกับยูเซนโบ
กูลงขอนมึงด้วยซ้ำเลยคิดว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีมีโล่เปล่าตั้งโล่ดิมอบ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 
สไนตรงไหนสไนตรงไหน
สไนอยู่นี่
ข้างๆเลย
กูรอดกูรอด ตายตายเฮ้ยเหลืออะไรเหลืออะไรฮัลโหลฟังกูอัตไน
เห็นเหล็กตัวเหล็กตัว
สไนตายสไนตาย
ไหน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 ผมเกิดมา
ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้สไลด์แตก
ไหนแตกแล้วดันดิ
เฮ้ยสไนกูได้กูได้สไนกูได้สไน
กูดันให้กูดันให้มึงไม่ต้องห่วง
ผมผมผมมาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ยติววิ่งตัวติว
ตายหมวยตาย
เก็บ
กูได้สไนกูได้สไน
แจ๋วเลยตัดเก่งเหรอ
เก็บมา
แบ่งของหน่อยดิ
เก็บมาฟิว
เฮ้ยสไนอะไรได้สไนอะไร
เอส พี เอส พี
เก็บเก็บดิสไปก่อนดีเก็บดิสไปก่อนดี
เปิดเหรอเปิดเหรอล่วง